เรือลำนี้มันเอียงบ่ได้เด้ออ้ายระวังเด้อ เรือลำนี้ส่วนหมานขี่ผู้เดียวนะดูได้ขี่
เรือลำนี่บ่ โอ้ลืมถอดรองเท้าไว้พุ่น
เอาไปเรียกก็ได้
ยันมันหนักนะ
อืมตีคิวหลาย
<laughs> อุ้ย เบิ่งครับ เถียงนะครับนั่นเห็นแต่หลังคา ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อครับช่องมิตรหากินอินดี้ครับ
อยู่จังหวัดอุบลนะที่ละ
น้ำแกงขึ้นอยู่ บ้านเล็กน้อยตำบลดุมใหญ่อำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลนะครับนี่ นี่แหละคือยังเห็นนี่แหละครับ ท่วมเนี่ยบ้านหลังนี้มีอยู่บ้านหลังเนี่ยครับท่วมอยู่ตอนนี้ ลงมาช่วยเหลือบ้านหลังนี้แหละครับ เนี่ยครับมีแต่น้ำหมดไปแล้วนี่ แสดงว่าแถวนี้ก็ลึกอยู่เลยเนาะ
บ่ได้บ่บ่ได้นะเพราะเขาถมทางมาใหม่
บ่ โอ้
เราถมทางมาเฮียนเรานี่แหละ
อืม
มันสูงกว่าเก่าหลาย มันก็ถมมาเก่าน่ะพูดถึง เขาพูดเลยล่ะ เฮ็ดหยังมัน
ฮะมาเล่นน้ำ
ตา
ขี้ขานนั่งเข้าไปก็เลยหาอยู่นี่
ตายแล้ว ไปบ่ม่วนไว้นั่นน่ะ
แม่นอยู่เสียว
ตอนมันพอดี
ยัง ยังหน่อยก็รวมหัวอยู่ได้สนี่ แม่นบ่
หน้าเราถ่วงสาได้นั่นถ่วงอยู่ตรงนั้นเลยสาออกเลย
ใช่ บ่
ไปตัวพี่ว่าเนาะ เพราะว่ามันด้วยต้นกระโดนหลายคน
เก็บพื้นที่สูงยังบ่ปลอดภัยเลย
โอ้ยปีนข่อยมาให้จุลังคาไอ้จุไอ้ ชั้นสองตัวจุพื้นชั้นสอง พูดน้ำอยู่ชั้นสองเราเนี่ย จุโลอยู่เลย
โอ้พุ่นน่ะ
เออชั้นสอง
อืม
โอ้พวกหาเรือมาต้องเรือว่ามีเวียนเด้อ
เออเออ
พวกหาเรือมาเล่น
ครับบรรยากาศน้ำแกง
อาสัมภาษณ์
เด่นกันมวน
ลูกพี่อ่าเบิ้งชายชายชายคลิปไหนก็เบิ้งเนี่ยน้ำท่วมขนาดนี้นะครับบ้าน
โอ้เหลือแต่ โน่น เดี๋ยวถ่ายรอบนี้ก่อน มานี่เร็วๆๆๆมานี่ มานี่
เอาไปไกลอยู่เลี้ยงนี่ลูกพี่
เอามือนั่นก็ไปอยู่เด้ ลงไปทงอยู่
มันแมนอยู่ เดี๋ยวมันอยู่บ้านมัน
ไม่ใช่ไก่ขึ้นสูงครับ นี่ไก่ ขังอยู่นี่ใหญ่ขึ้น จะนำแกงขึ้น เบื้องหลังบ้าน ของกินครับโอ้โอนบักนาวครับบักนาว นี่ครับเดี๋ยวซ้ำนี่แหละครับตีนบ้าน น้ำแจ้งขึ้น
ปลานักก็จะบ่ร้อย
นะครับมีปลามีปลา
ปลาเบาร้อย
อู้ดปลาปลาปลาหมดน้ำถ่วมมาเบิดละ นี่ครับ แถวนี้ นี่ครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้องครับถ่วมนัก พาพี่น้องเดินอ้อมบ้านเบิ่ง บรรยากาศ นี่ครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อครับช่องมิตรหากินอินดี้ครับ